สวัสดีค่ะชาววันเสาร์ พบกับหมอนินจากช่อง lanincha4289 อีกครั้งนะคะ กับคลิปการดูดวงรายปักษ์ปักหลังของเดือนเมษายนของผู้ที่เกิดวันเสาร์ คำทำนายตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 30 เมษายน 2562 เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าปักหลังของเดือนเมษาผู้ที่เกิดวันเสาร์ด้านการงานการเงินความรักและสุขภาพจะเป็นอย่างไรบ้าง เห็นไพ่กันแล้วเนาะเพราะว่าหมอนี่ก็พยายามจะไลฟ์สด อยู่รอบนึงเมื่อช่วงกลางวันแต่ว่าล้มคว่ำไม่เป็นท่าเลยค่ะ มีอะไรเตือนเข้ามาก็ตกใจก็เลยเลิกไลฟ์ต้องขอโทษด้วยก็เลยต้องมานั่งอัดคลิปเหมือนเดิมนะคะ ออกตัวก่อนนะคะการดูดวงครั้งนี้เป็นการดูภาพรวมให้คนหมู่มาก อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยค่ะเพราะไม่ได้ดูเป็นการส่วนตัวให้ใครเป็นรายบุคคลนะขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะหน้าไพ่เห็นแล้วเนาะ10 ใบ เจ้าชะตาได้ไพ่10 ใบดังต่อไปนี้7ไม้เท้า5ถ้วย The Hangman 5เหรียญ1ถ้วย2ดาบ Queen ถือคิงถือเหรียญ เด็กถือดาบ4เหรียญและควีน ถือเหรียญ อีกตัวหนึ่งที่หมอต้องออกตัวแล้วต้องขอโทษนะเพราะว่าหลายคลิปละ หมอมักจะขานชื่อหน้าไพ่ผิดนะแต่ก็ให้ดูตรงหน้าเป็นหลักเนาะ บ่อยมากเลยชอบเรียก คิงถือถ้วยเป็นคิงถือเหรียญตลอดเลยยังไงก็ขออภัยมาตรงนี้ด้วย มาดูค่ะเจ้าชะตาได้7ไม้เท้า เจ้าชะตาช่วงนี้จะ active เป็นพิเศษเพราะว่าไพ่แห่งความขยันขันแข็งเข้ามาสถิตในตัวตนของเจ้าชะตานะคะ บางท่านอาจมีปัญหาด้านสุขภาพแข้งขาหัวเข่ากล้ามเนื้อบ่าไหล่ไปนวดน้ำมันหรือว่านวดแผนโบราณน่าจะช่วยได้นะถ้าใครไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรข้ามไป <laughs> ช่วงนี้จะมีการแข่งขันการสอบการสมัครซึ่งสิ่งที่ทำเนี่ยจะพบกับความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่นของเจ้าชะตาเองนะคะ ด้านการเงินขึ้น5ถ้วย การเงินไม่สู้ดีนักในปักนี้นะคะงดการเสี่ยงโชคทุกรูปแบบ ถ้าท่านใดยื่นเรื่องกู้ยืมไปกับทางสถาบันการเงินหรือว่าธนาคาร แป๊บนึง ถ้าท่านใดยื่นกู้เงินไปกับทางธนาคารการที่จะได้รับอนุมัติวงเงินเนี่ยค่ะ มันอาจจะได้น้อยนะไม่เพียงพอต่อความต้องการที่จะใช้ ยังไงเตรียมแผนสำรองไว้เลยนะคะ บางท่านบางรายอาจจะมีความผิดพลาดเรื่องการใช้เงินนะคะ เช่นซื้อของไปแล้ว ดูไม่ขาดมองไม่ออก อาจจะได้ของที่ ไม่คุ้มเงิน เหมือนของเก๊ของสนนราคามันต่ำกว่า ราคานะคะ มาตรฐานต่ำกว่าราคาไงก็ตาถึงๆเนี่ยนะช่วงนี้ บางท่านบางรายอาจจะทำสิ่งของมีค่าเสียหายสูญหายสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้นะคะ แตกหักเสียหาย ระวังทรัพย์สินสิ่งของมีค่าด้วยในช่วงนี้ มี The Hangman เข้ามาในระยะนี้เจ้าชะตาอาจจะได้รับข่าวที่ไม่ค่อยดี เช่น การสูญเสียญาติพี่น้องหรือบุคคลใกล้ชิดนะคะ อย่างเบามาหน่อยก็อาจจะได้รับข่าวว่าญาติญาติป่วยไข้ไม่สบายนะ ในบางท่านบางรายอาจมีเหตุบาดหมางใจกับคนรอบข้างอย่างรุนแรง เรื่องราวจะออกไปในทางการทรยศ การฉ้อโกงจากคนใกล้ตัวนะคะ รวมทั้งหุ้นส่วนด้วยนะ ให้ระวังเลย สัญญาอะไรนี่ขอให้ชัดเจน ไม่ใช่ว่าหุ้นกันแล้วก็ปล่อยให้เขาเฝ้าร้านดูร้านแล้วตัวเองไม่เคยเข้าไปเหยียบไปดูเลย ยังไงก็ไปเช็คไปดูด้วยนะ เพราะว่ามัน The Hangman เกิดขึ้นในไพ่การทรยศหักหลังมันเกิดขึ้นในตำแหน่งนี้พอดีเลย ช่วงนี้หากท่านใด จะต้องวิ่งเต้นประสานงาน กับหน่วยงานอื่นๆ คอนเน็กกับหน่วยงานนู้นนี้นั่น จะมีอุปสรรคเข้ามารุมเร้าเยอะเลยค่ะ ไอ้การติดต่อประสานงานครั้งนี้นะคะ ถ้าหนักสุดเนี่ยถึงขั้นต้องชะงักและยุติไว้เลยนะ จะดีหน่อยก็คือพอมีแฮงแมนเข้ามาเนี่ย เจ้าชะตาอาจมีเกณฑ์เข้าไปเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์มนต์ดำ ความเชื่อความศรัทธา ทั้งสายขาวและสายดำนะคะ ไอ้ความเชื่อความศรัทธาสายขาวก็คือพวกสมาธิกรรมฐานไปจำศีลภาวนา สายดำก็พวกทรงเจ้าเข้าผีหลวงปู่โดเรมอน เจ้าพ่อไบอันโอคอนเนอร์อะไรเงี้ย ช่วงนี้จะเข้ามาละ ฟังขำๆไป พอมี5เหรียญเข้ามา ก็อย่างที่กล่าวนะคะ การเงินไม่ค่อยจะสู้ดีนะ พอมีข้าว5เหรียญเนี่ย ในตำแหน่งนี้ มีเกณฑ์จะเสียเงินอย่างที่ไม่ควรจะเสียไปกับการซ่อมแซมบ้าน ซ่อมแซมรถ ปรับปรุงร้านนะคะ บางท่านบางราย ญาติผู้ใหญ่หญิงอาจจะต้องการความช่วยเหลือด้านการเงิน หรือจะถูกท่าน ตามทวงเงินที่เคยยืมไปนะคะแล้วปฏิเสธไม่ได้ ยังไงก็ต้องคืนเนาะ ก็เรียกว่าหลีกเลี่ยงกันไม่ได้ พอมี1ถ้วยเข้ามาตำแหน่งนี้ เจ้าชะตาถ้ายื่นโปรเจกต์งานอะไรไปก็ตามนะช่วงนี้นะ โปรเจกต์ต่างๆงานต่างๆที่ทำไปลงไปเนี่ยจะประสบความสำเร็จ ยื่นใบสมัครหางานใหม่รอการเรียกตัว1ถ้วยมาได้เรียกตัวแน่ๆแล้วเป็นงานที่ได้ดังใจถูกใจด้วย ตำแหน่ง ดีสมอกสมใจพอพูดถึงงานลามมานี่เลยพอพูดถึงงานปุ๊บมา4เหรียญมาควีนถือเหรียญ ท่านใดที่ทำงานรูทีนเป็นพนักงานประจำ พอมี4เหรียญควีนถือเหรียญเข้ามาก็ถือว่า ด้านการงานยังดีอยู่นะคะมีรายได้เข้ามา ดูแลหล่อเลี้ยง ถึงแม้หลักทรัพย์ตรงนี้จะเป็น5ถ้วยเพียงแต่ว่าไอ้เข้ามามันอาจจะไม่ได้ดังใจค่าคอมมิชชั่นค่าตอบแทนบางส่วนแทนที่จะได้ มันอาจจะพร่องไปมันอาจจะน้อยไปจากเดิมสักนิดหน่อยนะคะ ระวังว่าเรื่องเอกสารจะทำไม่ทันจะถูกทวงใครที่ทำงานด้านเอกสารนะ เจ้านายหัวหน้าจะไล่ทวงไล่อะไรก็ ปั่นๆหน่อยก็แล้วกันจะได้ทันใจเขา มาดูด้านความรักพูดเป็นเรื่องสุดท้ายเลย ความรักขึ้นคิงถือเหรียญ ด้านความรักช่วงนี้ท่านใดที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วความรักอาจจะดูจืดชืดไปสักนิดนึงนะเพราะคิงถือเหรียญเนี่ยจะมุ่งเน้นเรื่องงานซะเป็นส่วนใหญ่แล้วอาจจะ หย่อนเรื่องความโรแมนติกไม่ค่อยเติมความหวานให้กันสักเท่าไหร่นักแต่ถ้าติดขัดอะไรพอเป็น คิงถือเหรียญปุ๊บ คนรักคู่ครองพร้อมที่จะช่วยเหลือนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าคนรักสายเปย์ค่ะพร้อมที่จะอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลด้านการเงินการทอง แล้วก็ช่วย support เรา เรื่องการเงินพอสมควรนะ ท่านใดที่เป็นคนโสดถามหาความรักมีเข้ามาอยู่แล้วล่ะค่ะ จะได้พบเสี่ยใหญ่ใจดีพ่อบุญทุ่ม ความรักที่ค่อนข้างสดใสเป็นความรักที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งหนุ่มทั้งสาว ช่วงนี้ก็ถือว่าได้ปิ๊งรักและเป็นรักดีที่ดีด้วยนะหนึ่งถ้วยเข้ามาเนี่ยเป็นความรักที่ดี เรียกว่าเป็น คู่แท้ก็ได้เลยนะถ้าหนึ่งถ้วยเข้ามาเนี่ย ด้านสุขภาพยังไงก็ให้ระวังสุขภาพของเจ้าชะตาก็แข้งขาหัวเข่าอะไรพวกนี้นะคะ ท่านใดที่ทำเกี่ยวกับโซเชียลเน็ตเวิร์กเดี๋ยวจะลืมซักท่านใดที่ทำเกี่ยวกับโซเชียลเน็ตเวิร์กงานด้านอินเทอร์เน็ตทั้งหลาย การติดต่อต่างประเทศ2เรื่องควบเลย ช่วงนี้ จะติดขัดสักนิดนึงนะอุปสรรคเข้ามาเยอะบางท่านถ้าทำเกี่ยวกับคอมอาจจะไวรัสลงจนต้องซ่อมจนต้องยกเครื่องกันอย่างใหญ่เลยค่ะถ้าทำเกี่ยวกับโซเชียลอาจจะต้องติดขัดชะงักค่ะมัน เหมือนคิดไอเดียได้แต่หาคนสานต่อแล้วทำออกมาเป็นรูปร่างไม่ได้ในช่วงนี้นะ ก็คือ วางแผนสำรองไว้เลยเนาะ สำหรับใครที่ทำเรื่องเกี่ยวกับโซเชียลเน็ตเวิร์กพวกคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะ คนที่ติดต่อประสานงานด้านต่างประเทศก็อาจจะมีเรื่องเข้ามาติดขัดให้ชะงักนิดหน่อยนะ ก็ มาดูอีกทีเนาะว่าประมาณ วันที่1พฤษภาแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นไหมในตำแหน่งนี้นะ ท่านใดที่ไม่ค่อยสบายใจว่ามีแฮงแมนมี5เหรียญเข้ามาเนี่ย ก็ไปทำบุญ บริจาคทานได้นะ5เหรียญเนี่ยบริจาคทานบริจาคทรัพย์แต่แฮงแมนเนี่ยต้องทำสมาธิกรรมฐานหรือ ถือศีลก็ได้นะแต่ถ้าไม่มีเวลาก็ไป ถวาย ก็เรียกว่าใส่บาตรพระก็ได้นะตามกำลังวัน หรือตามที่เรา มีทรัพย์นะไม่ได้กำหนดเท่าหรอกเนาะถ้าเรา เพราะว่ากำลังวันวันเสาร์นี่มันต้อง10องค์แล้วถ้าไม่ไหวก็เอาเท่าที่เราไหว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหมอนินด้วยนะคะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยบางทีก็อ่านสด สคริปต์เขียนไม่ทันนะคะ ยังไงก็ยกโทษให้หมอด้วยนะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะขอบคุณและสวัสดีค่ะ